อ้าว ผมได้เป็น แต่ว่ามี8คนเองนะฮะเขาเริ่มเกมเร็วอ่ะไม่เป็นไร8คนก็โอเค เนียนไปก่อน เนียนไปเนียนไป อันนี้เขาสแกนกันอยู่ ผมเป็นมนุษย์ท่อดีกว่าวันนี้ เน้นลงท่อ โผล่มาแบบ jump scare มีใครอยู่คนเดียวไหม จริงๆน่าจะตัดไฟก่อนนะ ไป balcony แล้วกันมีไหม balcony ไม่มีโอเค ตัดไฟก่อน เรียบร้อย ลงท่อไป หาจังหวะคนอยู่คนเดียวนะฮะ นี่ไงคนเดียวแต่มีเพื่อนมา ไม่มีเลย อยู่งี้กันหมดเลยอะ ตัดไฟอีกรอบหนึ่ง ไปก่อนเลยสีส้ม เรียบร้อย สีขาวอยู่ตรงนี้ อันนี้ว่างโอเคออกมาก่อน ตัดไฟตัดไฟ โอเคเรียบร้อย ไปเปิดไฟไปเปิดไฟเพื่อน ไปเปิดไฟเพื่อน เรียบร้อย2 คิวไป แล้วใครเป็นคน report อ่ะสีขาว report นะครับ ที่ greenhouse สงสัยใครไหม มีคนโหวตสีดำคนหนึ่งนะครับสีชมพูโหวตสีดำ อย่างนั้นผมต้อง kill สีดำ ผมต้อง kill สีดำยังตัดอะไรไม่ได้ตอนนี้ รอแป๊บหนึ่งโอ้โหกว่าจะ cooldown นานเลย เมื่อกี้มีคนวิ่งมาตรงนี้ฮะ มีคนวิ่งตามผมมาด้วย อย่าเพิ่ง kill อย่าเพิ่ง kill ใจเย็น แต่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เอาละกันสักหน่อย ตัดไฟ ตัดไฟเรียบร้อยลงท่อฮะ อยู่ตรงนี้คนนึงอ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ห้องนี้มาเลย cooldown แป๊บนึงฮะ5 วิ 4 3 2 1เรียบร้อย ท่ออยู่ไหนท่ออยู่นี่เกือบไปแล้ว อ่ะมีคนเจอสีเขียวอ่อน เหลืออยู่กี่คน เหลืออยู่4คนครับ อีก2คิวเท่านั้น เมื่อกี้สีชมพูโหวตสีดำใช่ไหม ผมโหวตสีชมพูไว้แล้วกัน เพ่งเล็งมาที่สีชมพูนะฮะโหวตไว้ก่อน ซูชิโดนโหวตไป ยังไม่มีใครออกนะฮะอีก2คิว เอ้าออกด้วยเหรอ อีกหนึ่งคิวเท่านั้น อีกหนึ่งคิวครับคนไหนดี ฉันให้โอกาสพวกนาย ใครจะเป็นรายต่อไปตัดไฟก่อน ปิดไฟนิดหน่อย เพื่อนไฟดับแล้วยังไงดีเพื่อนคือตอนนี้เพื่อนมองไม่เห็นนะฮะเพื่อนเห็นแต่เรานะครับเพื่อนเพื่อนอย่าตกใจไปเพื่อนอย่าตกใจไปอย่าตกใจ <laughs> เรียบร้อย อันนี้ง่ายเลยอะ เวลาโหวตมันน้อยไม่มีเวลาได้พูดคุยกันนะฮะ โอเคมาตามหา impostor กัน วันนี้ต้องใช้แบบทักษะนักสืบ เยอะๆหน่อย ทำ task น้อยๆ สืบเยอะๆ สีเมื่อกี้อ้าวสีฟ้าโอเคทำ task ใช่ไหม สีฟ้าอ่อนนะฮะอยู่ห้องนี้กับเรา ไม่คิวโอเคฟ้าอ่อน ฟ้าอ่อนปลอดภัยหนึ่งและ ห้องแอดมินสีน้ำเงิน สีดำอยู่นี่ รูดบัตรอีกแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยว ตกใจ ตกใจไว้ก่อน สีส้มเหรอ สีส้มไปแล้วฟ้าอ่อนคนเจอ แวร์ ที่ห้องเครื่องข้างบนครับ สงสัยใครไหม ผมอยู่ที่ห้องแอดมินกับสีดำนะฮะเมื่อกี้ สีดำก็บอกว่าผมอยู่กับเขานะครับสีแดงดูน่าสงสัยนะโฮะเฉยๆ โอเค skip ก่อนไม่มีเบาะแส มีคนโหวต สีเหลือง สีฟ้าอ่อนโหวตสีเหลือง สีฟ้าอ่อนโหวตสีเหลืองสีฟ้าอ่อนไม่ใช่นะครับ โอเคไปแล้วหนึ่งนะฮะ task ไม่ค่อยขยับเลย มารูดบัตรก่อน สีดำไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ โอเคเรียบร้อยไปด้วยกันไปด้วยกัน เราไปด้วยกันใครคนหนึ่งหายไปจะได้รู้ เขาตัดอะไร reactor เหรอ เดี๋ยวสิเพื่อนไปไหนอ๋อห้องนี้ ไปด้วยกันเราอยู่กับนายกดไป ไม่มีใครไปกดตรงนู้นเหรอ บ้าจริง ไม่มีใครมาเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ขาดอากาศกันหรอกอ๋อนี่ไง โอเค ตามสีดำไป ห้องไฟห้องไฟเพื่อนห้องไฟ มาด้วยกันดิ มาด้วยกันมาด้วยกัน อยู่เป็นเพื่อนกันหน่อย มากัน 3-4 คน สีเขียวอ่อนสีชมพูเขาเป็นคนปิดออกซิเจนนะเมื่อกี้ไม่น่าจะใช่ อยู่เป็นเพื่อนสีดำก่อนเสร็จยังไปต่อ ระบบ buddy คอมมู กดเลย เรียบร้อย ของเราอยู่ห้องเนี้ย ใกล้ๆกันไม่เป็นไรมีคนดูกล้องอยู่ฮะไฟติด มีคนยืนดูกล้องอยู่ ดูกล้องนี่คือแบบไม่ทำ task ใช่ไหมเรียบร้อยแล้ว ยิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว น่าจะคิวยากเพราะว่าอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกัน อาจจะสีขาวก็ได้นะ ใครยืนดูกล้องไปดูหน่อยสิ สีฟ้าอ่อนยืนดูกล้อง <laughs> เอา สีเหลืองกดปุ่ม มีใครโดนคิวหรือยัง ไม่มีนะเฮ้ยสีชมพูใช่เปล่า สีชมพูโดนคิว สีชมพูตอนแรก ได้พิมพ์อะไรไหม นี่ไงสีชมพูโดนคิวจริงด้วย สีเหลืองบอกว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สีเหลืองบอกว่าเห็นสีดำนะครับลงน่าจะเป็นท่อนะครับ แต่ว่าผมบอกไปแล้วว่าสีดำอยู่กับผม สีดำอย่าเพิ่ง panic ดิเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนแล้วแก้ต่างให้แล้วเนี่ย สีเหลืองแน่นอนอยู่ๆก็โทษสีดำ เอาแล้วโหวตสีดำกัน บ้าไปแล้วก็บอกไปแล้วว่าสีดำอยู่กับเรา สีดำอยู่กับเราตลอด นั่นไงโอ้โหอุตส่าห์ให้ข้อมูลแล้วนะ สีเหลืองแน่นอนฮะโทษว่าสีดำลงท่อไปเมื่อกี้ท้าก็ไม่ได้ทำงาน กดปุ่มดีกว่า อ่ะ ไม่รู้แหละโหวต yellow <laughs> ไม่มีเหตุผล นายนั่นแหละที่ต้องหยุด ใช่สีเหลืองเชื่อเราจูงกันง่ายเหลือเกินห้องนี้ โหวตแล้วไม่รู้แหละ สีเหลืองบอกว่าสีดำลงท่อนะฮะทั้งที่สีดำอยู่กับเราแล้วก็ไม่ยอมเชื่อกันนะตอนแรกอุตส่าห์ให้ข้อมูลแล้ว ว่าสีดำอยู่กับเราไม่ฟังกันเลย ไม่ต้องมาบอกว่าไม่ใช่ impostor แกนั่นแหละอยู่ๆมาโทษสีดำ สีดำวิ่งอยู่กับเราตลอด จะเป็นได้ยังไง ใช่ไหม สวยแล้ว แล้วไปโทษสีดำได้ยังไงอะปั่นกันเองอะเนี่ย ผมก็นึกว่าสีเหลือง เออตอนนี้ไม่ไว้ใจใครแล้วเดี๋ยว นะ ต้องอยู่ด้วยกันแล้วครับตอนนี้ สีฟ้าอ่อนไม่ได้เป็นแน่นอน แล้วทำไมสีเหลืองโทษสีดำอะตอนแรกก็สีดำก็วิ่งอยู่กับเรา เฮ้ย สีเขียวอ่อน ยืนทำอะไรตรงนั้น โอ้ยผมเหลืออีก2-3 อันโอ้โห task ไม่ไปเลยครับ task ไม่ขยับเลยสีฟ้าเนี่ยทำ task แน่นอนเนี่ยขีดขึ้นมาเมื่อกี้ โอ้โหห้องออกซิเจน ลำบากแล้วตรงนี้ชัวร์เลยเขียวอ่อน มีคนอยู่ไหมตรงนู้นเพื่อนน่าจะไปแล้วนะตรงนู้น อ๋อเขียวอ่อนกดแล้วโอเค เฮ้ยเขียวอ่อนกดแล้วทำไมมากดตรงนี้ต่อ ผมกดปุ่มไม่ได้แล้วนะฮะ อันนี้อยู่ด้วยกันสีน้ำเงินกับสีฟ้าอ่อนอยู่ด้วยกัน สีฟ้าอ่อนไม่ได้เป็นแน่นอน โอ้โหสีขาว ไปแล้วหนึ่ง <laughs> สีน้ำเงินแน่เลย ผมอยู่กับสีฟ้าอ่อนเมื่อกี้ตอนที่เจอเพื่อน สีเขียวอ่อนอยู่ที่แอดมินใช่ ไม่ได้ไปไหนเลย โอเคฟ้าอ่อนโหวตเหมือนเราสีเขียวอ่อนคงแบบไม่มีเวลาแบบวิ่งมาคิวตรงนี้แล้ววิ่งกลับไปนะ เรียบร้อยใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ <laughs> โล่งโล่ง สงสัยว่าทำไมสีเหลืองถึงโทษสีดำเนี่ยบอกว่าสีดำลงท่อ เพื่อนชื่ออะไรเอ่ยอีกแล้วอ่ะ สีตรงกับที่เล่นจริงไหมเนี่ยน่าจะเป็นบั๊กนะครับเจอหลายรอบแล้ว ข้างบน แต่ก็ไม่ชัวร์นะ ถึงแม้จะเป็นบั๊กแต่อาจจะเป็น impostor ก็ได้ อ่ะไปกันเป็นกลุ่ม สีม่วงกับสีเขียวยืนด้วยกันสีขาวมาสีขาวชื่อบลู <laughs> สีขาวชื่อบลูอ้าวต่อหน้าต่อตาเลยสีดำ สีดำต่อหน้าต่อตาเลย ฉันอยู่ที่ reactor no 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 นายเป็นคนทำ เพื่อนจะเชื่อไหมสีเขียวก็เห็นนะครับ สีเขียวเข้มก็เห็น แต่เพื่อนโหวตก็จบเร็วนะฮะ เรียบร้อยแน่นอนชัวร์ คิวปุ๊บเดินผ่านปั๊บสีแดงไปโหวตสีส้มทำไม ใช่ไหมแต่ถ้าไม่ใช่นิดลำบากเลยนะเรียบร้อยเกมง่าย easy